ก็แบบนี้นะครับ อืมนะ ชุดก็ประมาณนี้นะครับ อืม นี่คือแบบ ชุดว่ายน้ำรวมเลยนะ อืมก็ประมาณนี้นะ อืมจะประมาณนี้แหละ นะแล้วก็ อันนี้มันจะมีประมาณนี้นะ นี่ นี่สีฟ้านะ ประมาณนี้ ชมพู นี่อันนี้นี่คือรวมหมดเลย ครับ ให้ดูเลย มีคอมเมนต์มันมีแค่นี้เองคอมเมนต์นะ มันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ อันนี้นะให้ดู อันนี้นะ อืมไซส์ก็ประมาณนี้ A B C D E F G ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ A ส่วนยังไม่ได้ เอา โอ้ย อ่าสั่นได้แล้วนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะ F R G ก็ประมาณนี้นะ ถ้าอยากจะซื้อเลยก็ก็ซื้อนะ อ่าสมมติว่า เหมือนกันครับ ปรับเหมือนกัน แต่ว่าต่างจังหวัดจะเป็นคนราคากันนะ แต่ว่ากรุงเทพจะถูกกว่าใช่ไหม นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบประมาณนี้นะ บัตรเดบิต เหมือนเดิม นี่ ประมาณนี้ เช็คเงิน ถ้าอยู่กรุงเทพจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่จังหวัด สี่ร้อยจากสี่ร้อยอ่างทองหรือ ภูหล่อก็ยี่สิบเก้า สี่ร้อยก็ยี่สิบเก้า ประมาณนี้ อันหนึ่ง โอ้ยเน็ต อืม แต่ว่าคุณอยู่แถวไหนประมาณนั้นแหละนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ราคามากกว่าก็ส่งมากกว่า อยู่กรุงเทพราคายี่สิบสองบาท ต่างจังหวัดยี่สิบเก้าประมาณนั้น แต่ของสารไม่เยอะแล้วนะ สี่ร้อยอ่ะสมมติสี่ร้อย เหมือนกันน่ะ เหมือนกัน อืม เหมือนกันแหละ ปูดอกก็เหมือนกัน เพราะว่าราคาเดียวกัน แป๊บนึง นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นี่ เงินปลายทาง ก็ประมาณนี้นะ แต่ถ้ากรุงเทพก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง นี่ นะครับประมาณนี้ บัตรเดบิต ประมาณนี้ จะเป็นหนึ่งนะ บัตรเดบิตแล้วก็ โอ้ นี่ประมาณนี้ นี่ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ เก็บเงินปลายทางก็กดเก็บเงินปลายทางก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ มีเก็บเงินปลายทางข้างบนนะ อืมแล้วกด สั่งสินค้าประมาณนี้แหละนะ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ โอ้จบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อยังไงเดี๋ยวลงท้ายคลิปนึงนะ สวัสดีครับ